วันนี้เกม Yggdra Chronicle ก็มีอัปเดตใหม่นะครับ เป็นของสงกรานต์ก็จะมีตู้ rate up นะครับ เป็นเอริกาสงกรานต์แล้วก็ตู้ rate up นะครับที่เป็นการันตีนะ ของคู่หูไฮด้าระดับ เอส เอส อาร์ นะครับ ก็ตู้พิเศษเนี่ยผมแนะนำให้กดนะครับ ก็คือมันจะการันตีนะครับตัว สาม ดาว แต่ว่าไม่แน่นอนนะครับว่าจะเป็นตัวหน้าตู้เนี่ยภายใน แปดสิบ ครั้ง ก็ใช้เพชรต่อ สิบ ครั้งก็คือ พันห้าร้อย เพราะฉะนั้นการันตี แปดสิบ ครั้งก็จะใช้เพชรทั้งหมด หมื่นสองพัน นะครับ มีโอกาสในการหลุด rate แต่ว่าถ้าเกิดหลุด rate แล้วเนี่ยแล้วกดอีก แปดสิบ ครั้งนะครับ ตัวต่อไปจะเป็นการันตีหน้าตู้นะครับ หมายความว่าโอกาสพลาดสุดๆเลยแบบ worst case นะครับ ก็คือทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบ ครั้งนะครับ ก็ต้องประมาณ สองหมื่นสี่พัน เอาจริงๆเพชรเนี่ยผมไม่เคยกดตู้ไหนเลยนะครับ นอกจากนายุตะเนี่ยก็ได้การันตีไปแล้วครั้งหนึ่งอ่ะจนถึงปัจจุบันนะครับ ก็เก็บมาเกือบๆจะไม่พอเหมือนกันนะ ถ้าเกิดมันหลุด rate ใน แปดสิบ ครั้งแรกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดมันรอบแรกไม่หลุด rate แล้วก็เหลือนะครับ ก็จะไปกดที่คู่หูไฮด้าต่อนะครับ ตัวนี้ก็การันตี แปดสิบ ครั้งนะครับ แปดสิบ ครั้งก็คือเอา พันสองร้อย คูณประมาณ เก้าพันหกร้อย นะครับ ตัวละครเอริกาสงกรานต์นะครับ จะเป็นคนละตัวกับเอริกาปกตินะครับ เป็นตัวใหม่เลย ก็จะความสามารถคล้ายๆกันนะครับ เป็นสายตัวใบไม้นะครับ แล้วก็จะไปยืนอยู่แถวหลังแทน damage เป้าเดี่ยวยังคงเป็นเป้าเดี่ยวนะครับ กายภาพ แล้วก็มีความสามารถในการ buff นะครับ ที่ระดับ สาม ดาวของการ์ดนะครับ ก็จะเป็นดูดเลือด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่ง turn แล้วก็มี buff นะครับโจมตีนะครับ ตั้งแต่ระดับการ์ด หนึ่ง สอง สาม นะครับ สูงสุดคือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สอง turn นะครับ เป็นทั้งการโจมตีแล้วก็ boost โจมตีกับดูดเลือดใน skill เดียวกันนะครับ ต่อเป้าหมายด้านหน้า หนึ่ง เป้าหมาย แล้วก็ตัวที่เป็น skill ที่สองนะครับ จะเป็น buff พันธมิตรนะครับ สร้างความเสียหายเพิ่มเติมต่อเป้าหมายที่แพ้อัตลักษณ์นะครับ อัตลักษณ์แพ้ทางก็คือไอ้ที่มันชนะทางแพ้ทางกันของที่ชนะทางแพ้ทางกันแบบนี้นะครับ ใบไม้ชนะตัวสีฟ้า เวทสีฟ้า แล้วก็สีฟ้าไปชนะปืนสีแดงนะครับ แดงปืนสีแดงชนะใบไม้นะครับ เพราะตัวนี้จะเพิ่มขึ้น เป็น buff ทั้งทีมนะครับ ที่การ์ดระดับเลเวลสามสูงสุดก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สอง turn แล้วก็ตั้งแต่การ์ดระดับสองขึ้นไปนะครับ จะทำการล้าง debuff ด้วยนะครับ ล้าง debuff หมู่นะครับ ได้สูงสุด สอง อย่างนะครับ skill ultimate นะครับ จะเป็นศัตรูแนวนอน ก็คือในแถวเดียวกันไม่ว่าจะเป็นแถวบนนะครับ ไล่จากหน้ากลางหลังไปเนี่ย ก็คือทั้งแถวนะครับ โจมตีเป็นกายภาพ แล้วก็ไอตัวจะมีความสามารถในการลดป้องกันกายภาพนะครับ สามร้อยสอง turn แล้วก็จะมีตัว debuff นะครับ น้ำแข็งกัดเนี่ยสร้างความเสียหายเป็นคงที่นะครับ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีนะครับ อีกสอง turn นะครับ ก็ถือว่าโดยรวมๆก็ค่อนข้างโอเคนะ เป็นตัว damage แถวหลังที่เป็นกายภาพ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดได้มาแล้วจะไปใช้พร้อมกับเอริกาล่าปกติได้ไหม ส่วน passive จะเป็นเมื่อใช้ Ether Blast หรือ ulti นะครับ การโจมตี critical อันนี้มันบอกว่าเพิ่ม damage critical นะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สะสมได้สูงสุดก็คือ สิบ stack นะครับ แต่ว่าในหนึ่งการต่อสู้อ่ะผมว่าส่วนใหญ่มันใช้ ulti ไม่ถึง สิบ ครั้งหรอก อันนี้ก็ให้มาเวอร์เกิน ก็ทุกครั้งที่ใช้ ulti นะครับจะตี damage critical แรงขึ้น เพราะฉะนั้นตัวนี้ถ้าเกิดจะ boost ผมว่ามันต้องอมี critical เยอะๆถึงจะเก่งนะ แล้วก็คู่หูไฮด้านะครับ ตัวนี้จะมีความสามารถก็คือติดตามบัลคิรี่นะครับ จะมีความสามารถในการ berserk สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น สิบเจ็ดจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ว่าจะรับความเสียหายเพิ่มเติม สิบเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะเหมาะกับตัว damage แถวหลัง แล้วก็ เมื่อสนิทนะครับ จะทำการต้านนะครับ พวก debuff ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเผาไหม้พิษน้ำแข็งกัดเสียเลือดนะครับในอัตรา สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ skill นะครับที่ใช้งานนะครับจะเป็นสร้าง damage เวททั้งหมดนะครับ ตามพลังโจมตีของวาคิรี่ที่ติดตาม แล้วก็มีโอกาสอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการติดพิษนะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์เลือดปัจจุบันนะครับ ก็ตัวนี้นะครับติดตามจะเสริมให้กับตัวใบไม้ได้ดี แล้วก็ตัวที่เป็น damage ก็เท่าที่ดูนะครับเข้ามาพร้อมกันกับเอริกาล่าสงกรานต์ก็ตัวนี้ก็ไปใช้กับเอริกาล่าสงกรานต์นั่นแหละ แล้วก็ณเวลาที่รีวิวนะครับตู้ rate ของนายูตะยังอยู่น่าจะถึงประมาณเที่ยง ก็ใกล้จะออกไปแล้ว เดี๋ยวก็จะเหลือตู้นี้นะครับ ตู้ที่ไม่ใช่ตู้ rate พิเศษที่ไม่มีการันตีเดี๋ยวผมไม่แนะนำให้เปิดนะครับ เพราะว่าต่อให้อัตรามันสูงกว่าตัวอื่นเล็กน้อยนะครับเนี่ยมันก็ไม่มีการันตี ทีนี้การที่ไม่การันตีมันมีโอกาสออกตัวอื่น ตัวเนี้ยจริงๆนาจาเป็นตัวที่มี passive เริ่มมาจะเกียรติ ulti เต็มนะครับ แล้วก็ใช้ ulti ใส่ตัวหน้าจะแรงขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กับลดโจมตีนะครับของแถวหน้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งไม่ได้จำเป็นหรอกเพราะว่าตัวแท้งมันไม่ค่อยมีโจมตีอยู่แล้ว บวกกับนะครับ damage ก็คือจะเป็นแถวหน้าเป็นเวทนะครับหนึ่งเป้าหมาย แล้วก็ boost พลังโจมตีได้แบบเอริกานะครับ ก็นั่นแหละเป็นตัวสังหารแถวหน้า ซึ่ง ก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดที่จะเป็นต้องหานะครับ ฉะนั้นในตู้ณเวลานี้นะครับ ถ้าเกิดคุณมีเพชรก็แนะนำให้ลงเอริกาสงกรานต์ ถ้าเกิดเหลือๆก็ไปลงที่ เอส เอส อาร์ นะครับไฮด้า มาแล้วก็เดี๋ยวจะมากดเอริกาให้ดูนะครับ ก็ แปดสิบ โลนะครับ การันตีครั้งแรกจะได้หรือไม่ มาแล้วก็ลุยกันเลย ให้กดทีละสิบครั้งนะครับ เพราะว่ามันจะอย่างน้อยๆก็มีโอกาสได้ระดับ สอง ดาวนะครับ ทำ cutscene ไปเลยนะ โอเค ตัวแรก สาม ดาวได้เอริกาเลยไหม
シャビンザラ兄弟、
ชิ ไม่ใช่
シャビンの矛、アピスよ。美しい私と巡り会えるなんて、
ก็ สำหรับ
とんだ幸運の持ち主ね。
สำหรับเจ้าเอริกาล่าสงกรานต์เนี่ยมันมีเสียงพากย์ไทยให้ด้วยนะ ได้เป็นนาพิสอาพิสที่ผมยังไม่ได้รีวิวใช่ไหมก็โจมตีเป้าหมายเดี่ยวกายภาพนะครับ แล้วก็เป็นเอฟเฟกต์ในตัวเองนะครับ ความสร้างความเสียหายเพิ่มเติม อีกสอง turn นะครับ สูงสุด จริงๆ damage กายภาพเริ่มต้นค่อนข้างต่ำนะครับ แต่ว่า boost damage ให้กับตัวเองได้ก็ใกล้เคียงกับเอริกา แล้วก็ตัว skill สองนะครับจะเป็นสร้างความหลงไหล ทำให้ ติดสถานะหลงไหลนะครับ แล้วความเสียหายเพิ่มเติมอีกสอง turn แล้วก็ความเสียหายเพิ่มขึ้นต่อการโจมตีเดี่ยวนะครับ อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ สอง turn ก็คือส่วนใหญ่จะเป็น buff อะให้กับตัวเองนะครับ ให้กับ skill ต่อๆไปแล้วแหละ แล้วก็ อันนี้จะเป็น buff พันธมิตรทั้งหมดนะครับ เมื่อใช้ skill หนึ่งมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะโจมตีอีกครั้งโจมตีซ้ำเนาะ อีกสาม turn แล้วก็เพิ่มความเสียหายที่ทำได้โอเคเท่ากับว่าเป็นตัว buff นะครับให้กับทั้งทีมแหละมั้งโจมตีแรงขึ้นเรื่อยๆแต่ตัวมันเองก็ไม่ค่อยมี damage เท่าไหร่แล้วก็ passive จะเป็นไม่ใช้ active skill นะครับสุ่มล้าง buff ของศัตรูด้วย ก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะสำหรับอาพิษ โอเคทีนี้ก็ลุยต่อนะครับ จะการันตีสามดาวภายใน อีกเจ็ดสิบเอ็ดครั้ง อ่ารอบนี้ไม่ได้นะครับได้แค่สองดาวตัวหนึ่ง เฮ้ยเดี๋ยวนะ เมื่อกี้ไอ้ที่การได้อาพิษครั้งแรกมันนับเป็นการันตีครั้งแรกไปแล้วใช่ไหมแสดงว่ารอบนี้ถ้าจบหกสิบเอ็ดครั้งก็คือได้เอริกาสงกรานต์ชัวร์ๆใช่ไหมโอเคดังนั้นก็ไป อ่าได้แล้วนะครับอีกตัวนี้น่าจะการันตีเอริกาแล้วล่ะ ไม่ใช่หรอ เอาไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้สองดาวสองดาว มาแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนร่างจากสองดาวเป็นสามดาวเออ
สวัสดีวันสงกรานต์ นี่เอริกาเองนะ เชื่อใจฉันและพลังแห่งผืนน้ำได้เลย
อย่างภาคก็น่ารักดีนะครับเรียบร้อยแล้วก็อีกตัวหนึ่ง
シャビンザラ商団のテルマです。
ได้เชลมานะ
ん？どこかでお金が落ちた音がしましたね。ともかくよろしくお願いします。
เชลมานี่เป็นตัว damage เวทเป้าเดี่ยวนะครับแล้วก็สุ่มเพิ่มอ๋อเพิ่มพลังงานอีเตอร์ให้กับตัวเองนะครับเกรด ulti ยิ่งใช้ skill หนึ่งบ่อยเท่าไหร่ก็ยิ่งได้เกรด ulti เร็วขึ้นเท่านั้นนะครับแล้วก็โจมตีเป้าหมายทั้งหมดเป็น damage เวทหมู่ยกเลิก debuff นะครับก็ ยกเลิก buff ก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แล้วก็เป้าหมายเดียว ulti นะครับก็เสียหายเวทแล้วก็ chain shot นี่ผมว่าน่าจะเป็นสถานะช็อตไฟฟ้าแหละมั้ง damage สูงสุด สองพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เหมือนจะเยอะนะแต่ว่าต้องลองใช้จริงดูแล้วก็ passive จะเป็นเมื่อใช้ active skill นะครับสุ่มล้างสถานะผิดปกติก็คือเป็นทั้งตัวล้าง buff ศัตรูแล้วก็ล้าง debuff ฝ่ายตัวเองนะครับ อืมก็ถือว่าเป็นตัวสนับสนุน debuff buff อะไรประมาณนั้น โอเคแล้วก็ได้เรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้าเอริกะ โอเคก็น่าจะในเมื่อได้แล้วก็น่าจะแค่นี้นะครับทีนี้ไปสุ่มตัวที่เป็น เอส เอส อาร์ ไฮดรา กันต่อเนาะ ไปลุยกันเลย โอ้โหไม่มีเลยนะครับ ต่อนะครับอีกสิบครั้ง ไม่มี ไปลุย ถ้าเป็น เอส เอส อาร์ มันจะเป็นการ์ดสีทองใช่ไหมถ้าเกิดหนึ่งดาวจะเป็นทองแดงแล้วก็ สีเงินจะเป็น เอส อาร์ อ่ะมาแล้วนะครับทองแรก โอ้ได้ไฮด้าเลยเยี่ยม แล้วก็จะมีได้ เอส อาร์ ในตู้ด้วยนะครับเป็นเจ้าตัวงูตัวนี้นะงูคิงคอบบ้าก็ตัวนี้ติดตามใบไม้นะครับป้องกันกายภาพแสดงว่าใช้กับแทงได้นะหรือว่าจะใช้กับมารุลุได้แล้วก็ ความสามารถอีกอย่างก็จะเป็นเมื่อสนิทนะครับโต้กลับเมื่อถูกโจมตีโดยตรงนะครับจะมีสวนกลับด้วย skill หนึ่งนะ
เอาล่ะ มาเริ่มกันเลย
ก็เริ่มจาก up level ก่อนนะครับ
รู้สึกถึงพลังแห่งผืนน้ำเต็มเปี่ยมเลยล่ะ รู้สึกถึงพลังแห่งผืนน้ำเต็มเปี่ยมเลยล่ะ
ติดตั้งอุปกรณ์ แล้วก็ติดตั้งคู่หูไฮด้านะครับก็น่าจะเข้ากันที่สุดแล้วเพราะว่า boost damage นะครับแล้วก็ความเสียหายได้รับเพิ่มขึ้นก็ต้องเหมาะสำหรับตัวที่อยู่แถวหลังนะครับพอดีเลยแล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดสนิทก็จะมีภูมิแกร่งนะครับต้านพวก debuff ต่างๆได้ด้วยโจมตีเวทนะครับทั้งทีม จะจัดการไปเพิ่มเลเวลให้เรียบร้อยนะสำหรับเจ้าไฮด้า เปรียบเทียบ status นะครับเนื่องจากอุปกรณ์จะน้อยกว่าเล็กน้อยนะครับก็เจ้าตัวเอริการ่างหลักนะครับสามดาวเลเวลสามสิบเก้าเท่ากันนะครับก็พลังชีวิต หนึ่งหมื่นสองพัน โจมตีสองร้อย เอ้ย สองพัน แล้วก็ป้องกันนะครับสองร้อยสามสิบแปดกับป้องกันเวทหนึ่งร้อยแปดสิบสอง เทียบกับเอริกาสงกรานต์นะครับร่างนี้นะครับสามดาวแล้วก็ ตัวที่เป็นเลเวลเท่ากันสามสิบเก้านะครับแต่ว่าของอุปกรณ์น้อยกว่าเล็กน้อยก็พลังชีวิตน้อยกว่านิดนึงโจมตีนะครับน้อยกว่านิดนึงก็นั่นแหละน้อยกว่าทุกอย่างอย่างไรเล็กอย่างน้อยนะครับจากความต่างของอุปกรณ์ก็ถือว่าเป็นตัวที่ใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าความสามารถจะเป็นคนละประเภทกันเลยก็คือเอริการ่างหลักมันจะเป็นการ boost buff ตัวเองนะครับให้การเจาะเกราะแต่ว่าตัวนี้จะเป็นเหมือนกับตัวที่ boost นะครับทั้งการดูดเลือดโจมตีให้ตัวเองแล้วก็มี boost นะครับตัวการชนะทางให้กับทีมกับตัวที่เป็นกายตัวที่เป็น ulti นะครับก็ลดป้องกันกายภาพให้กับทีมนะครับถือว่าเสริมกันได้ค่อนข้างดี passive นะครับก็เพิ่ม damage critical ให้กับตัวเองได้นะทุกครั้งที่ใช้ ulti ส่วนการจัดทีมนะครับสามารถเอาลงพร้อมกันได้ไหม
ไปกันเถอะ โซเนีย
เอาลงพร้อมกันได้ด้วยเนาะ เออตลกดีเหมือนกัน <laughs> มีทั้งร่างหลักมีทั้งร่างสงกรานต์ แล้วก็เนื่องจากมัน มี berserk ใช่ไหมก็ควรจะอยู่แถวหลังกลางๆนะครับเพื่อไม่ให้โดน damage เดี๋ยวลองไปสู้ดูนะครับในด่านบอสด่านนี้นะ
いい天気ですね。
โอเคเริ่มมามารุตั้งโล่แล้วก็
行きます。
เจ้าตัวนี้ต้องรอ turn นะเพื่อจะได้ buff ได้สูงสุดการแพ้ทางชนะทาง แล้วก็อันนี้โจมตีเป้าเดี่ยวรุนแรงถ้าเทียบกับเอริกาแล้ว อ่าเลเวลเท่ากันนะครับถือว่าร่างหลักยังโจมตีแรงกว่าแต่ว่าตัวนี้มัน boost โจมตีให้ตัวเองได้ไงฉะนั้นก็น่าจะมีค่าใกล้เคียงกันแหละมั้ง
せいせいはっ、どいで。
た
ก็เอริกาทั้งสองร่างเนี่ยจะใกล้เคียงกันนะครับก็คือถ้าเกิดสะสมการ์ดได้ไม่เต็ม max มันก็ยังประสิทธิภาพไม่สูงสุด เพราะฉะนั้นน่าจะต้องสะสมถึงเลเวลสามก่อน
当たって。見えた。オーバーショット。
治療するわ。
食らいなさい。
奏でるわ。
エリカお姉さん、お守りします。
อ่าโอเคทีนี้มาลองอันนี้เพิ่มการแพ้ทางชนะทางนะแล้วก็ยกเลิก debuff
เราทำได้แน่
แล้วก็ท่าตีนะครับศัตรูแนวนอนแบบนี้เนาะ อ๋อรู้แล้วก็คือยิงได้แค่เฉพาะแถวที่อยู่ในตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิด จะเน้นตีพวกบอสเนี่ยก็น่าจะต้องแถวกลางอะเนาะถูกแล้วล่ะ อันนี้โจมตีแถวนอนทั้งหมดนะครับลดป้องกันกายภาพก็คือจริงๆก็เป็นการ
ดาบแห่งผืนน้ำยา
อ่าแล้วก็เมื่อกี้มีการโจมตีซ้ำของไฮด้าด้วยนะ ก็เท่ากับว่าตัวเองก็คือ buff ให้กับ debuff ลดก่อเสร็จก็โจมตีต่อเนื่องได้นะครับเป็นการ boost การดูดเลือดแล้วก็เพิ่มโจมตี
นี่แน่
เออก็เล่นสนุกดีนะผมว่ามี เอริกาทั้ง
เจ็บนะ
เมริกาทั้งสองร่างเนี่ยเท่ากับว่าเราโจมตีบอสเข้าแรงขึ้นมากเลยเนาะ
やあ、援護してソニア、行くよ。
ก็คือเราควรจะเปิดด้วยตัวที่เป็นเอริกาสงกรานต์ก่อนนะเพื่อแบบ buff ทั้งการชนะทางนะครับแล้วก็การโจมตี
えい。
ผมว่าเล่นโอเคนะถ้าเกิดเล่นสายกายภาพที่แบบเออจัดการบอสหลักๆอ่ะ แต่ว่าถ้าเกิดถ้าอย่างนั้นนะผมคิดว่าน่าจะต้องเอาโซเนียออกเพราะว่าโซเนียมันเป็นตัวตีหมู่ใช่ไหม ก็เท่ากับว่าถ้าเกิดใส่เป็นจริงๆต้องใส่น้องเคียวเข้ามา จริงๆแล้วว่าควรจะมีโซเนียอะไรถูกแล้วเพราะว่าต้องมีตัวเก็บเป้าหมู่ตัวหนึ่งแล้วก็อีกสองตัวเป็นตัวตีบอสใช่ไหม อืมก็แล้วแต่การเล่นเนาะ
当たって。食らいなさい。見えた。オーバーショット。
ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับสำหรับเอริกาตัวนี้นะเอริกาสงกรานต์
รวบรวมพลังแห่งผืนน้ำ ดาบแห่งผืนน้ำยาเชื่อใจฉันได้เลยนะ
マスター、移り
เออแล้วก็ดูดเลือดได้ก็แสดงว่าโอกาสตายค่อนข้างยากได้เนาะสำหรับตัวนี้
นี่แน่
แล้วก็จะยิ่งเก่งถ้าเกิดมีไฮด้านะ ก็รีวิวประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าเอริกะร่างสงกรานต์นะถือว่าค่อนข้างเก่งนะครับ นอกจากนั้นช่วงนี้ก็จะมีกิจกรรมนะครับปีใหม่ของเอริกะ
นี่อาจจะฟัง
นะก็ดำเนินเรื่องนะครับเล่นกิจกรรมไป
いらっしゃいです。
แล้วก็มีของแรกในร้านนะครับก็จะมีชุดเสือเอริกะสงกรานต์สามารถไปอัพเป็นสี่ดาวห้าดาวต่อได้นะครับมีดาโคนิก้าแล้วก็โซเนียแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นของประดับบ้านหรือเปล่า เดี๋ยวก็จะมีตั๋วอัญเชิญ แล้วก็ถ้วยประดับเนาะกับพวกอื่นๆก็ตามนี้เลย อื่นๆที่เขาปรับปรุงนะครับจะมีในส่วนของตั๋ว fast clear นะเขาเพิ่มขึ้นจำนวนขึ้นให้มากนะครับเพราะว่าเขาเล็งเห็นว่าเราไม่ควรจะเสียเวลาในการแบบเคลียร์ด่านนะเขาเลยควรจะต้องให้ตั๋ว fast มาเยอะนะครับของเดิมมันจะเป็นสิบอันนึงห้าอันนึงนะครับด้วยแรกด้วยสิบอ่า หนึ่งหมื่น เอเลสนะครับคราวนี้ก็จะเป็นยี่สิบห้าใบ แลกได้วันหนึ่งก็เท่ากับห้าสิบใบเข้าไปแล้วถ้าไม่ได้ใช้เปลืองผมคิดว่ามันเพียงพอแหละ ทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตู้อัญเชิญพิเศษของเจ้าเอริกาสงกรานต์ตู้อัญเชิญตัว เอส เอส อาร์ ไฮด้าคู่หูนะครับที่มาใช้คู่กันได้อย่างดีเลย สำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ